คุณรู้ไหมเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าส่วนใหญ่คนตั้งเป้าผิดพลาดมากเลย คนตั้งเป้าผิดพลาดข้อหนึ่งข้อผิดพลาดอันใหญ่สุดคืออะไรรู้ไหมอยากรู้ไหมคือ ผมตั้งเป้ามาทั้งชีวิตนะตั้งแต่อายุเท่าไหร่วะตั้งแต่เริ่มที่อายุประมาณ 13 ผมเริ่มตั้งเป้าละเริ่มตั้งเป้าที่จะเป็นโน่นเป็นนี่เริ่มตั้งเป้าที่จะเรียนได้คะแนนเข้าโน่นโน่นนี้ อะไรแบบเนี้ยผมตั้งเป้าตั้งแต่ 13 ตอนนี้ 53 ก็ 40 ปีแล้วอะ แล้วคุณดูผลลัพธ์เด็กชีวิตผมได้ สิ่งมหัศจรรย์มาในชีวิตอะผมรู้เลยว่าข้อผิดพลาดของคนตั้งเป้าไม่ได้แล้วเป็นยังไง แล้วคุณสามารถตั้งเป้าแล้วได้เกินกว่าที่อยากได้ด้วย อยากได้ไหมก็ตั้งเป้าแล้วเกินกว่าที่อยากได้
อยากได้
มันว้าวกว่ามากเลยแล้วทุกคนแล้วตอนนี้เนี่ยผมตั้งเป้านะ ผมยังแบบว้าวกับตัวเองเลยว่าตั้งเป้าแค่นี้ทำไมได้ทั้งนี้เท่านี้ว่างงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริง ๆ เรามีอะไรมหัศจรรย์ในชีวิตเราเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ เอาสั้นๆเลยหนึ่งเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ตั้งเป้าแล้วไม่ได้ แล้วหนึ่งเหตุหนึ่งทางที่คุณทำแล้วคุณจะได้มันแล้วได้เกินกว่าที่อยากได้อีก เลิศกว่าที่คนคิดอีก แต่ว่าคุณสามารถที่จะสร้าง Impact ได้โดยไม่ต้อง คุณสามารถที่จะ เปลี่ยน ใครบางคนได้ คุณสามารถ เปลี่ยนโลกได้ โดยแค่เปลี่ยนแค่คนคนเดียวก็ยังได้นะ คนรอบข้างของคุณคนเดียวก็ยังได้นะ เมื่อกี้นี้แคตตี้บอกเนี่ยอาจารย์เป็นบุคคล ขอให้อาจารย์เป็นบุคคลสำคัญของโลก เออในที่มันชอบเขียนมาบอกว่าพี่เปลี่ยนชีวิตเขาอะไรต้นนี้เขาเขียนมาอยู่เรื่อย แล้วเขาเปลี่ยนชีวิตเขาจากโน่นจากนี่ไปละจนตอนนี้ แล้วพี่ก็บอกว่า แล้วเขาบอกว่าอาจารย์ขอให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกเร็วๆประโยคสุดท้าย พี่บอกพี่เป็นละในโลกของเธอพี่เป็นบุคคลสำคัญแล้วใช่ไหมคุณสามารถเป็นบุคคลสำคัญของโลกได้ในโลกของใครบางคน เพราะของเขาโลกของเขาสำคัญที่สุดถูกป่ะ
อืม จริง
โลกของเขาสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างผมจะเล่า story ให้ฟัง ก็คือมีพระองค์หนึ่งเนี่ยก็คนก็เห็นเขาเนี่ย เดินไปตามชายหาดแล้วก็ยกเอาปลา แล้วก็โยนปลาเข้าทะเลโยนปลาเข้าทะเลทีละตัวทีละตัวทีละตัว ไอก็มีคนชายคนหนึ่งก็บอกทำอะไรอยู่เนี่ยเขาบอกฉันกำลังช่วย ช่วยเปลี่ยน ช่วยโลกอะไรบางอย่าง โยนปลาทีละตัวเนี่ยนะเขาบอก ไม่เห็นสำคัญเลย แล้วเขาพระคนนั้นก็โยนตึ้ง มันสำคัญกับปลาตัวนั้น มันเปลี่ยนชีวิตโลกปลาตัวนั้นละ
อืม
เข้าใจป่ะ คุณไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไร คุณเริ่มที่คนคนเดียว
อืม
คุณเริ่มที่คนคนเดียว ช่วยคนคนเดียว สอนคนคนเดียว สอนคนดูคนเดียวก็ยังทำแล้วก็
อืม
ทำทุกวันทำเพื่อตัวเองด้วยพอ ทำคุณรู้ไหมทุกครั้งที่ผมสอนผมได้ทบทวน คุณ get ป่ะ ทุกครั้งที่คุณการหนึ่งการสอนคือการเรียนสองครั้ง get ป่ะหนึ่งการสอนคือการเรียนสองครั้งหมายความว่าคุณไป research มาเรียนเตรียมข้อมูล แล้วคุณมาสอนคน คุณได้เรียนสองครั้ง เห็นป่ะเพราะฉะนั้นผมแบบทุกอย่างที่ผมสอนเนี่ย ผมได้ด้วย แล้วมันมีความสุขมากที่เห็นคนอื่นเปลี่ยน คุณสามารถเอาตัวเองออกจากสถานการณ์ทุกสถานการณ์ ที่คุณไม่ชอบได้ คุณสามารถเอาตัวเองออกจากสถานการณ์ ยกตัวอย่างสมมติคุณเหมือนติดคุกอะไรบางอย่างถ้าเกิดไม่ใช่ติดคุกก็มีคน เนวิลกอดาร์ดเขาบอกว่าเขาต้องถูกเกณฑ์ทหารแล้วเขาไม่รู้จะต้องอยู่อีกกี่ปีอ่ะแล้วเขาคิดถึงเมียคิดถึงลูกมากเขาจินตนาการปึ้ง ตอนแรกถูกปฏิเสธใบถูกปฏิเสธเขาจินตนาการปึ้งวันต่ออีก9วันอ่ะเขาจินตนาการทุกวันแล้ว9วัน ใบ คุณรู้ไหมคน17ล้านนะถูกคนปฏิเสธ17ล้านต้องไปเกณฑ์ทหารนะที่อเมริกา
อืม
เขาเป็นคนไม่กี่คนอ่ะที่ถูก approve
อื
ออกได้
ม
โดยถูกกฎหมาย อีกอันหนึ่งคือวิธีการสั่ง อากาศ
อืม
อย่างวันนี้ผมไปไลฟ์ ผมน่าสั่งอากาศได้เลยนะว่าจะเอาอากาศแบบไหนอ่ะ โอเคผมจะรับจ้างสั่งอากาศแล้วนะเดี๋ยวนี้จริงๆไปเดี๋ยวนี้สั่งอากาศได้หมดเลยแบบว่าบอกไม่วันนี้เพลินมีกิจกรรมบอกอย่าร้อนเกินไปนะตอนเย็นอย่าร้อนเกินไปแล้วห้ามฝนตกมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ
อืม ใช่ใช่
แล้วไม่ร้อนเลยวันนี้เย็นเฉพาะช่วงนั้นด้วยนะ
ใช่ ใช่
แล้วพอขึ้นรถฝนแม่งตกทันทีพอกลับเสร็จแล้วอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างพอขึ้นรถปุ๊บฝนแม่งเทลงมาแบบเฮ้ยกูสั่งได้ขนาดนี้เลยเหรอต่อผมก็เลย
ไม่ได้ปักตะไคร้นะ
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่ได้ปักตะไคร้
ไม่ได้ปักตะไคร้ใช่ไหมอ๋อ
ให้ฝนเนี่ย
โอเคต่อไปนี้ผมก็เลยเดี๋ยวทีหลังนะรับจัดรับงานอีเวนต์ เผื่อใครแบบจัดอีเวนต์หลักร้อยล้านไงก็มาหาอาจารย์บัณฑิตไง
สั่งอากาศ
ใช่ใช่
คือถ้าเกิดแบบว่าสั่งอากาศเฉยๆล้านหนึ่งสมมติ
อืม
ถ้าเกิดสั่งให้ฝนไม่ตกอ่ะ1 ล้านถ้าเอาอุณหภูมิด้วยเพิ่มอีก1 ล้านถ้าเกิดแบบว่าอ่ะ
อ่า
นี่ได้สั่งทั้งได้อุณหภูมิด้วยนะเว้ยเดี๋ยวนี้เจาะจงอุณหภูมิด้วยนะเว้ยแบบว่าคือแบบผมก็เรียนรู้ไงว่าบางทีสั่งอากาศ
จริง
ให้แค่ฝนไม่ตกเนี่ยบางทีแม่งร้อนเกินไปอ่ะ
อบอ้าว
ใช่เราต้องเจาะจงอุณหภูมิด้วยว่าเอาแบบนี้นะแต่ไม่ต้องเวอร์นะจักรวาลไม่ต้องเวอร์นะเอาแบบพอดีพอดีนะประมาณ25โอเคป่ะ
อ่า
เอา25 องศาอะไรอย่างงี้พอรับได้ใช่ไหม เจ๋งไหม
เจ๋ง
เนี่ยแล้วถ้าเกิดสั่งเจาะจงอากาศผมอะไรล้านเพิ่มอีกล้านหนึ่งดีไหม
จงอุณหภูมิ
<laughs> เจาะจงอุณหภูมิ <laughs> แต่มีนะเรื่องอันนี้ผมก็ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของโรเบิร์ตบีสโตนเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ MIT นะจบ MIT มาแล้วเป็นกลุ่มคนที่เป็นคนฉลาดที่สุดเมนซ่าเป็นกลุ่มคนที่ฉลาดที่สุดคนหนึ่งของกลุ่มของอเมริกาแล้วเขาจะไม่ให้คนนอกเข้าอ่ะ แล้วก็คนที่เขียนหนังสือโคตรเจ๋งอ่ะเขียนมา80เล่มอ่ะแล้วผมไปค้นดูแม่งมีบางเล่มที่แบบพูดถึงวิทยาศาสตร์แล้วทำให้เขาสามารถสั่งอากาศได้ สั่งอากาศได้โดยใช้พลังจิต ว่ามีอะไรเยอะแยะที่คุณไม่รู้ที่เราไม่รู้มันต้องมีคนมาเผยแพร่แล้ว คนโยคีสมัยอินเดียก็ยังมี18อันนะพระพุทธเจ้าก็รู้เรื่องทำได้บางอันนะหรืออาจจะได้หมดเลยก็ไม่แน่ใจแต่ว่า10มี18อันแล้วมีแบ่งเป็น3แบบ3กลุ่มนะเช่นยกตัวได้
อืม
levitate ภาษาอังกฤษเรียกว่า levitate ยกตัวได้ อะไรอะ แล้วจริงๆเฮลินแฮสเซลอะที่ผมเล่าวันก่อนเฮลินแฮสเซล
ถูกรางวัล
ที่ถูกรางวัลเป็นพันครั้งอะที่ผมเล่าไปในคอร์สพลังจิตมหาปัญญา คนนี้เขาก็ levitate ได้ ยกตัวได้แต่เขาบอกตรงๆเลยบอกว่า ไม่ได้จะดีกว่า เพราะบางทีมันควบคุมไม่ได้อะบางทีแบบก็ลอยอยู่ดีๆก็ลอยขึ้นมาแล้วเขาแบบเสียทรงเสียอะไรหมดเขาบอกไม่ได้จะดีกว่า <laughs> ทำไม่ต้องทำคุณทำแล้วจะแต่บอกวิธีทำก็ได้นะแล้วมีหนังสือเล่มหนึ่งบอกวิธีทำ
อืม
เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ไว้ในหนังสือเล่มใหม่ด้วย มันมีหนังสือแล้วผมไปค้นมาด้วยหนังสือตอนนี้ผมค้นหนังสือได้หมดเลยเพราะโลกนี้มันเชื่อมกันหมดไงมันเป็นออนไลน์เพราะฉะนั้นผมจะสั่งหนังสืออะไรมาได้หมดเลยเพราะฉะนั้นผมได้ทันทีผมดูหนังสือเล่มนั้นทันทีอ่ะเดี๋ยวนี้แม่งอ่านหนังสือแบบเร็วมากอ่ะแล้วก็แบบ มีความสนุกอ่ะแบบเนี้ยอยากได้ไหมทุกคน
อยากได้
อยากได้ก็ ไม่อยากเขียนหนังสือต้องเป็นหนังสือเสียงอย่างเดียว
หนังสือเสียงใช่
ต้องเป็นหนังสือเสียงอย่างเดียวไว้
เหมือนที่วันนี้อาจารย์อัดอะดีมาก
ใช่วันนี้ผมอัดจับผมทำอย่างเงี้ยอัดมือถือทำอย่างนี้ขึ้นมาเลยไม่ต้องวุ่นวายอะไรทั้งสิ้นไม่มีอะไรก็นั่งนั่งมันมีเรื่องมันเจ๋งๆกูรอไม่ได้แล้วมันกว่าจะโอ้โหรอหนังสือออกมาอีกครึ่งปี นั่งตรวจนั่งอะไรโอ้โหไฟมันหมดแล้วอ่ะอัดตอนนี้เลย แล้วคุณก็ฟังที่ผมอัด summary อ่ะมัน ของเจ๋งๆอ่ะเอาดีไหมแล้วก็ไปเขียนเป็นเขียนสรุปไว้บนในหนังสือแล้วคุณก็ซื้อหนังสือบวก audio ดีไหม
คุ้มเลย
ว้าวตื่นเต้นจังเลยกับพระชยาสั่งให้ถูกรางวัลก็มีนะสั่งให้ถูกรางวัลอย่างเฮลินแฮสเซลเนี่ยมันไม่ใช่ฟลุกนะสั่งให้ถูกรางวัลเป็นพันครั้งอะทั้งชีวิตของเขาอะคนนี้เขาเป็นเรียกว่าเป็น spiritual master เลยเป็นแบบ เป็น master แล้วก็จะเล่าให้ฟัง เฮลินแฮสเซลเนี่ย คนที่ถูกรางวัลเป็นพันครั้งเนี่ยเขาแบบมี gift มีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็ก หมายความว่าแม่เขาต้องหลบแม่ด้วยนะเพราะว่าบางทีเด็กๆที่มันมีพรสวรรค์ทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยมันจะเห็นโน่นเห็นนี่รู้โน่นรู้นี่ที่เขาพูดทางโลกวิญญาณนะ power มันเยอะเข้าใจปะมันยังไม่ถูกผู้ใหญ่กดใส่แล้วเวลาเด็กพวกนี้พอ มีแบบเห็นโน่นเนี่ยเห็น angel เห็นอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่ก็จะพยายามปฏิเสธไงบอกอย่าบ้านะอย่าบ้าอะไรเข้าใจป่ะแต่จริงเด็กมันเห็นจริงๆไงแล้วคนนี้เขาเป็น gift มีตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็ได้เจอพวก สปิริตหรือวิญญาณต่างๆแล้วก็มาบอกเขาโน่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็เขาเหมือนมี special power มีพลังพิเศษอะไรบางอย่างแล้วเขาก็นี่แหละเป็นเหตุผลที่อันหนึ่งที่ทำให้เขา จูนตัวเองตลอดเวลาทำให้เขาถูกรางวัลตลอดเวลาทำไมแบบไม่ใช่แบบไปบางคนแบบโหไปนั่งสมาธิแบบที่เป็นชาติเลยยังทำไม่ได้เลยยังไม่มีอะไรเป็นผลงานปาที่ปรากฏอ่ะเข้าใจป่ะข้อแตกต่างมันคืออย่างนี้เวลาคุณนั่งสมาธิแบบอัลฟา คุณกำลังจูนกับมหาปัญญาตอนนั้นคุณเสกอะไรก็ได้ คุณคิดอะไรมันก็เป็นจริงคุณนึกภาพอะไรมันก็เป็นจริงเพราะคุณทุกอย่างที่คุณน่ะสร้างคุณสร้างจากภายในอยู่แล้ว คุณขอให้ลงไปที่อัลฟาก็พอแล้ววิธีที่ผมสอนในคอร์สพลังจิตมหาปัญญามันแค่3 นาทีเอง ไม่ถึงบางทีไม่ถึงด้วยซ้ำ คุณ train ไปเรื่อยๆนาทีเดียวก็ถึงอัลฟาแล้ว
3 ลง 1
ถึงเทคนิค3ลง1เทคนิค5ลง1หรือคุณจะเอาลึกลึกแค่ไหนก็ได้จะลงไปลึกกว่านั้นก็ยังได้นะครับมี แล้วสอนวิธีการเสกมี6เทคนิคในการที่เสกต่างสิ่งต่างๆแล้วแต่คุณจินตนาการเลยโคตรจะดีคุณจะไม่มีปัญหาในชีวิต ทุกปัญหาคุณสามารถเสกให้หายไปได้หมดเอาปะ
เอา
คุณจะไม่มีปัญหาอะไรไหนเลยในชีวิตที่คุณเสกให้มันหาที่คุณนึกทางออกไปไม่ได้ ถ้าคุณรู้แบบนี้คุณจะโคตรมีความมั่นใจในชีวิตถูกปะ เนี่ยคนที่เป็นลูกศิษย์ของซิลวาเนี่ยที่เรียน Alpha Meditation การนั่งสมาธิแบบอัลฟา คนที่เรียนแบบนี้ไปเนี่ย พูดอย่างนี้กันหมดเลยนะ พูดอย่างนี้เยอะมากไม่ใช่กันหมดหรอกพูดอย่างนี้เยอะมากที่บอกว่า ฉันรู้ว่าไม่ว่าฉันจะมีปัญหาอะไร ฉัน อยู่ในอัลฟาฉันจินตนาการแล้วเดี๋ยวฉันก็หาทางออกได้เอง ไม่มีปัญหาไหนที่ฉันแก้ไม่ได้
อืม
โคตรมหัศจรรย์ ซึ่งมันเป็นคำที่แตกต่างกับยกตัวอย่างสมัยก่อนผมก็ไปโบสถ์ใช่ไหมตอนวัยรุ่นเนี่ย เวลาเขาบอกว่า ผมถามกับเปรียบเทียบนะเวลาคุณรู้ว่ามันเป็นเวลาคุณรู้อย่างมั่นใจว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์กับ เวลาศาสนาเขาก็พยายามสอนแหละแต่เขาบางทีเนี่ย เรายากที่จะเชื่อไงทำไมอ่ะเขาอาจจะพูดบอกว่า มีปัญหาอะไรก็ทูลขอกับพระเจ้านะ
อืม
เดี๋ยวพระเจ้าจะให้ ว่ามันน่าเชื่อไหม พระเจ้ามีจริงเปล่าวะ
อืม
แล้วคำถามแรกที่คุณจะคิดพระเจ้ามีจริงแล้วหน้าตาเป็นไง
อืม อืม
แล้วเขาทำไมต้องมาให้ฉันน่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดปัญหานี้มันไม่ใช่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์อ่ะนี่มีอีกอันนึงคือไม่มีแต่ความสงสัยตลอดกาลจะแล้วมันจะได้เหรอไม่มีทางแต่ถ้าคุณรู้ว่ามันเป็น system เป็นระบบมันมีระบบการคิดที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ คุณก็มั่นใจสิเพราะฉันทำ A ฉันต้องได้ B นั่นชัวร์ เราต้องการแบบนี้ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็จด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ